สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรนั้นเป็นที่เคารพรักครับพบกับต้อมแทรคเตอร์เจ้าเก่าเจ้าเดิมอำเภอเมืองโคราชเบอร์โทรศัพท์ติดต่อ 0957494116 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกัน มื้อนี้มียันมานำเสนอหนึ่งคันครับรุ่น F180 18 แรงเครื่องยนต์ดีเซล 3 สูบนะครับเครื่องเป็น Direct Injection บ่ต้องเผาหัว ตัวนี้เป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อหรือ 2 เพลานั่นเอง มาพร้อมกับโรตารี่พรวนดิน และหลังคาติดตั้งจากโรงงานญี่ปุ่นนะครับรถนำเข้าจากญี่ปุ่น ยังไม่เคยผ่านการใช้งานในไทย คันนี้ 115,000 บาทนะครับพร้อมโรตารี่นำ นะครับเบิ่งรอบคันนะครับพาเบิ่งรอบคันสีเดิมนะครับ สีเดิมเครื่องเดิม สีบริเฮดบริถ้ำเลยนะครับผมยางดีทั้ง 4 เส้นนะครับยางหนา6-12ยางยังดีอยู่6-12ครับเบิ่งเพลาหนาไปพร้อมเลย นะครับเพลาตั้งบ่หัวบ่ซึมฝั่งซ้าย เพลาตั้งฝั่งขวาบ่หัวบ่ซึมคือกันรถคันนี้สูงพอสมควรนะครับ ใต้ท้องสูงอยู่นะครับตัวนี้ นะครับสังเกตว่าเพลามันยกสูงอยู่ นะครับ ล้อหน้าฝั่งขวานะครับยางดี6-12ยางดีกระทะดีนี่นะครับ ตัวล้อหลังฝั่งขวา ดีคือกันนะครับ ขอบ 22 ยาง 8.3 กระทะขอบ 22 นิ้ว ยางดีกระทะดี รถ 934 ชั่วโมงครับ 934 ชั่วโมง นี่นะครับ 934 ชั่วโมง แล้วก็ตัว slow high มีอยู่ 3 ระดับ 1 2 3 เกียร์ใส่งานกะมี 3 ระดับ 1 2 3 แล้วก็ถอย 1 หน้า 3 ถอย 1 ครับหน้า 3 ถอย 1 PTO มี 3 เกียร์ครับมี 3 ระดับ ตามความแรงนะครับ นะฮะตัวนี้มีแขนหลังเรียบร้อยนะครับคันนี้มีแขนหลังเรียบร้อย มีหูลาก สาลีน้ำครับหูลากเทรลเลอร์น้ำ ครับเห็นหูลากเทรลเลอร์ป่ะครับเนี่ยมีหูลากเทรลเลอร์พร้อม นะครับ โรตารี่เมตร30เมตร30ใบยังดีอยู่ นะครับหลังคาแบบญี่ปุ่นนะครับ รถเดิมๆครับรถบริแต่งเติมเติมยังเลยนะครับ รถเช็คระบบเบื้องต้นนะครับ สภาพเดิมๆครับ F180 ยันมาครับเดี๋ยวขับให้เบิ้งครับพี่น้อง คันนี้ก็115,000 บาทนะครับไม่รวมส่งนะครับ115,000 บาทได้ยังแน่ได้แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่1ตัวแบตเตอรี่ใหม่ แล้วก็แถมโรตารี่ไปนะครับ เป็น direct นะครับสตาร์ทได้เลย ยันมา direct injection นะครับไม่ต้องเผาหัว โรตารี่ขึ้นลงปกตินะครับ โรตารี่มีฝารูปเทือกนั่นนะครับ ฝาปิดเปิดเขาได้นะครับปิดเปิดออกได้ ตัวนี้เกียร์หนึ่งนะครับ PTO เกียร์หนึ่ง PTO เกียร์สอง ตัวนี้ PTO เกียร์สามนะครับ PTO เกียร์สาม แต่ดังนะครับแต่ดัง ยางแบนน้อยนึงนะครับบริเติมนะครับ ยันมา F180 F180 ความกว้างตัวรถประมาณ115เซนนะครับ115เซน โรตารี่กว้าง130นะครับตัวนี้ ยันมา F180 ครับของตัวดีอยู่นะครับ ตัวนี้ถอยหลังมีสัญญาณเตือนนำนะครับ สัญญาณเตือนถอยนะครับ ตอนถอยจะมีเสียงสัญญาณเตือนนะครับ ระบบดีครับผมเบรกดี ขับเคลื่อนสี่ล้อก็ดีนะครับตัวนี้ รถใช้งานได้ปกตินะครับปกติ ไฟเลี้ยวติดอยู่นะครับ ไฟเลี้ยวติดทั้งสองด้านเลยนะครับ อันนี้เปิดฝากระโปรงกดลงนะครับกดด้านหน้าลง น้ำบดันนะครับ ไอระบายนะครับ บ่มีไอนะครับผม ไม่ไอไม่ดันนะครับไม่ไอไม่ดัน ยันมา F180 นะครับ F180 คันนี้115,000 บาทนะครับ115,000 บาท ดับสวิตช์พร้อมนะครับ ดับสวิตช์นำพี่น้องท่านใดสนใจติดต่อเขามาเบิ่งก็ได้นะครับ ผมมาลองขับตัวจริงก่อน เบอร์โทรศัพท์ 0957494116 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันมื้อนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังครับผมสวัสดีครับ